สวัสดีครับ ได้ไงแล้วครับเฮ้ยอันนี้มันบริษัทอาหารแน่เลยเนี่ย นี่ส่ง Apple นะ รอบนี้เรามีเวลา 7 ชั่วโมงไว้โอเค ไทเมาส์เหรอ อ่านว่าอะไรวะเนี่ย มาส่งที่บรีส เบรส ไม่รู้อ่านเบสหรือเปล่า วันนี้เป็นภาษาฝรั่งเศสนะ อ่านไปก่อน เป็น urgent อีกแล้วครับ นี่ ขีดอีกแล้ว urgent อีกแล้วนะ แต่มันเวลามันเยอะวะ เฮ้ยแต่เราต้องหักไอ้นี่ครับ เดี๋ยวต้องหักไอ้นี่อีกหักไอ้เวลาเรือด้วยนะ โอเค รีบไปรับดีกว่าครับ 44,000 เอาวะ เดี๋ยวมา racing ดูว่าเป็นยังไงนะ ดูซิว่าจะ racing ได้หรือเปล่าครับ 460 แรงม้านะ เป็นแชสซี 6x4 6x4 มันก็เหมาะกับ heavy แหละ มันดูมีพลังดีนะ มันทำให้ค่าพลัง heavy สูงขึ้นอ่ะ ถ้าเราเลือกเป็น 6x4 ถ้าเป็นบางคันมัน 4x2 มันไม่ค่อยมี heavy เท่าไหร่ ถึงคันนี้ 460 แรงม้า แต่อาจจะ heavy แรงไง heavy คันนี้เหมือนจะประมาณระดับ 8 เลยมั้ง 8 คะแนนนะ เดี๋ยวลองกดให้ดูทีหลัง เฮ้ย อ้าว เฮ้ย โอ้มันอยู่จุดบอด โอ้ นายอยู่จุดบอดนะนาย รถนายเตี้ย เทอร์ลุยส์ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเราต้อง teleport ชิบหายแล้ว วิ่งไปไหนวะเนี่ยเราเนี่ย <laughs> ไปไหนวะ เฮ้ย มึนแล้วมึนมึน เฮ้ย ต้อง teleport กันดีวะ อะไรวะ งงละ วิ่งไปไหนเนี่ย โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะว่าเรามีแรงม้าเท่าไหร่ครับ เนี่ย แรงม้ามันเยอะนะ เอ้ย ไอเนี่ย ไอ heavy อ่ะ คือแรงม้ามัน 460 เนี่ย แต่ว่าพลัง heavy นี่เหมือนจะประมาณ 5 6 7 มันประมาณ 7 หรือ 8 ปะเนี่ย อันนี้ 5 อันนี้ 10 ใช่ไหม อยู่เงี้ย ประมาณ 8 นะ 6 7 7.5 ว่ะเนี่ย เนี่ย ประมาณ 7.5 ได้ครับตรงเนี้ย Heavy 7.5 นั่นแหละ เพราะว่าของเราเป็นแชสซีแบบ 6x4 โล่ง เฮ้ยเราอยู่เกาะอังกฤษไหมเพื่อนเดี๋ยวเกาะอังกฤษมันขับไงวะโอเคขับงี้ เราเกาะอังกฤษแล้วนะตอนนี้เราอยู่อังกฤษ ชิดซ้ายครับรถช้าชิดซ้ายครับ งงตายเลยครับ แม่งขับอันนู้นอยู่มาขับอังกฤษ งงตึบ เดี๋ยวซ้ายผ่านตรอดเลย อันนี้ตบขวาโลด เอ้ยหลบไปเลยพี่ บิ๊กเบิ้ม เอาวะไอ้เกาะอังกฤษนะนี่นะ สหภาพยุโรป อยู่ในอะไรนะ ในเขาเรียกอะไรวะ อังกฤษ เอามันเปิดไฟเลี้ยวแล้วมันไม่เลี้ยวล่ะ เอาอ๋อเออมันต้องเลี้ยวงี้นี่หว่า หายละงงละงงตึบละ <laughs> ไอ้งงเว้ย ขับอันนู้นอยู่ดีๆมาขับอากองอังกฤษงงกันนั่นแหละ เอ้ยเราต้องชิดซ้ายเนี่ยเราต้องอยู่เลนซ้ายนะครับเนี่ยนะ เอ้ยต้องเลนซ้ายนะเราแบบ รถช้าชิดซ้ายครับอันนี้ต้องชิดซ้ายแล้วไว้กองอังกฤษนะ มึนเลยว่ะ ขับอันนู้นอยู่ดีๆมันชิดขวาไงชิดขวาเล่นตั้งนานมาอยู่มาขับอังกฤษชิดซ้ายเลยนะ งงเต็กเลย ดีไม่ชนคนอื่นเขา โอเคมาครับตอนนี้เราชิดซ้ายแล้วครับ อันนี้ต้องมารับอันนี้อ่ะ บริษัทเขาเหรอเนี่ย เบรกเอียดเลยนะ รับงานไปส่ง FLY น่ะนี่ไงนี่ไง เฮ้ยมันมี2งานเลยว่ะ เฮ้ยได้ทั้งคู่เลยเนี่ยแต่ว่าเวลามัน รับทันออกไปอีกรอบหนึ่ง รับไปก่อนเอ้ยแต่มันส่งที่เดียวกันโอเคมันได้แค่รอบเดียวมันส่งบริษัทเดียวกันเอ้ยมันส่งแบบปลายทางเดียวกัน มันก็นับแค่เดียวแหละ เอาไหนก็ได้ครับ เอานี้แล้วกันอะไรวะเนี่ย นี่เรา เป็น Apple นะ 44,000 ปอนด์ Apple ดูซิว่าจะมี Heavy ไหมพลัง Heavy เสียบแก๊กทีนึง ให้มันกระแทก ของเรามันโชว์อะไรบ้างวะเนี่ย อันนี้ดีอันนี้โชว์นี่ โชว์น้ำมัน 156 แกลลอนใช่ไหมเออวิ่งได้800กว่าไมล์ เอ๊ะทำไมน้อยวะ ปกติร้อยแกลลอน100แกลลอนวิ่งได้ 1,000ไมล์นะใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ร้อยแกลลอนวิ่งได้500เออ เออก็ถูกแล้วแหละ <laughs> งงเอง เออ156ก็นั่นแหละประมาณ800แหละถูกแล้ว มันประมาณนี้แหละเออ100แกลลอนได้ราวๆ500ไมล์เป็นค่าเฉลี่ยของไอ้รถพวกนี้ เราก็ไปหาไอ้นี่มานะแบบ Euro 6 Euro 5นะมาตรฐาน การปล่อยไอเสียนะ เออถ้า Euro 6ก็จะปล่อยไอเสียน้อยกว่าประมาณ2เท่าเลย ปล่อยพวก เราต้องชิดนะ Euro 6มาตรฐาน Euro 6นะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ก็จะเป็น Euro 6ละ แต่ว่าในเกมมันก็ไม่รู้ยังไงนะมันก็ในเกมมันไม่มีพลังงานแบบมลพิษเลย เราไม่ได้ต้องการสะอาดป่ะวะ ไฟเขียวละ คือในเกมนี่ Euro 6หรือว่า Euro 5ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่ามันก็เหมือนกันเพราะเราไม่ได้มีการตรวจจับไอเสียนะในเกม แต่ถ้าเป็นของจริงมันก็ต้องใช้ Euro 6ดีกว่าไง มัน ปล่อยมลภาวะน้อยกว่า แต่ Euro 5ก็เยอะแล้วนะก็ถือเป็นคุณภาพที่ดีแล้ว Euro 5แต่ 6ดีกว่า หมายถึงอันนี้นะการปล่อยไอเสีย ไม่ได้เกี่ยวกับพลังงานนะเกี่ยวกับ การปล่อยมลพิษสู่อากาศนี่แหละ ถ้าเป็นของดีเซลมันจะมีเขาเรียกอะไรนะ DPF ใช่ไหม เอ้ยใช่วะอะไรพาเออใช่ใช่ของดีเซลเป็นดีเซล particulate filter มั้ง DPF มันก็จะเป็นการกรองมลพิษไปส่วนหนึ่ง เป็นตัวกรองอ่ะ เฮ้ยเราอยู่เลนนี้นี่หว่า <laughs> ยังงงอยู่ยังงงอยู่ งงอยู่เฮ้ย ว้างบอกว่า อันนี้เห็น159ไมล์แต่ความจริงเรา เดี๋ยวขึ้นเรือนะก็จะตัดเวลาไป เฟอร์รี่ สหภาพยุโรป สหรัฐ เอ้ยอะไรนะ อะไรวะ อาณาจักรอะไรนะ อังกฤษอ่ะ อ้าว ตรงนี้เลยเหรอวะเพื่อน เราตรงนี้เลยเหรอ ไม่ได้ไปขึ้นที่เรือเหรอวะ เราต้องมาตรงนี้ใช่ไหม นี่แหละ ข้ามตรงนี้ ไปที่อะไรนะ Lost Cop 7 ชั่วโมง โอ้ เหลือก็2ชั่วโมง เมื่อกี้มี9ชั่วโมงใช่ไหม เหลืออะไรวะ เหลือชั่วโมงเดียวนั่นน่ะ2ชั่วโมง ไปละ ชั่วโมง7 57 นาทีนะ แต่เราไปส่งประมาณชั่วโมงหนึ่ง โอ้โห ก็ถือเป็น urgent แหละ อย่างเงี้ย เฮ้ย มันก็มีแรงอยู่นะ มันเป็น 460 แรงม้าที่โอเคนะ มีแรงนะ เออใจเย็นใจเย็นแม่งเบรกเข้ามา อุ๊ยอันนั้นรีบแล้วครับ มันรีบแล้ว <coughs> เจ้าหน้าที่ ลูกค้าเรียก เฮ้ย เฮ้ย เราต้องอยู่เลนนี้นี่หว่า อ๋อ เรามาอันนี้แล้วอ่ะ เฮ้ย เราข้ามฟากมาแล้วเป็นทิศขวาแล้ว <laughs> โอ้ย งงเว้ย ขับข้ามเรือไปข้ามเรือมาแม่งข้ามเกาะอังกฤษนี่งงนะเนี่ย เออเว้ย ลืมไปอยู่ มึนละ เริ่มมึนละ เฮ้ย คันนี้ก็ใช้ได้ครับ มันอยู่ มันอยู่ครับ อ้าว พี่ครับ ผมรีบพี่ ยังไงพี่ โอ้ ผมเออร์เจนต์อยู่พี่นะ พี่ก็จอดนานเหลือเกิน พี่ไม่ฝ่าไฟแดงให้ผมซะหน่อยอ่ะ อุ้ย ทันเปล่าวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเช็ค Explorer แป๊บนึง อันนี้ไม่มี Explorer นะ ลงมาปั๊บถึงเลยใช่ไหม ถึงมานี่ปั๊บเข้าเลย ไม่มี Explorer เลยเว้ย เส้นที่เราวิ่งเนี่ยไม่มีแบบถ่ายรูปอะไรเลยว่ะ แปลกมาก ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว คลิปไอ้ Gas Must 4 นะ เออ เราวิ่ง เนียนเลยไม่มีถ่ายรูปเมียเลยแม่งวิ่งเงียบเลย แต่แรกนึกว่าเราลืมติ๊กนะไม่ใช่หรอมันไม่มี แต่คันนี้น่าจะเป็นมาตรฐาน Euro 5 นะเพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่าใช่ไหม อุ้ยเอ้ยเบรกเบรกดูผิดดูผิดโทษโทษโทษ อ้าวงานเข้าแล้ว เดี๋ยวแม่งติดแม่งติด เป็นภาระกับสังคมแล้วตอนนี้ครับ อย่าอย่าอย่า อย่าเพิ่งเข้ามา ขอเลี้ยวก่อน โอเคเป็นภาระกับสังคมนิดหน่อยครับ ดูผิดดูผิด นึกว่าตรงไปเมื่อกี้นะ มันข้างหน้ามันทางขาด <coughs> แต่คันนี้แม่งแบบเป็นแบบจอแดงว่ะ เออเว้ยตัวหนังสือสีแดง ชัดกว่าหรือเปล่าวะ เลโน อ๋อรู้ละ เราไปกดไอ้นี่แหละเออมีหน้ามันมุมมองแปลกๆเราไปกด GPS เป็นแบบเล็กไงเมื่อกี้ มันก็เลยแบบมุมมันแปลกๆไง ต้องให้มันกลับขนาดเดิม แต่งาน Urgent ก็ดีนะ รับงาน Urgent แปลว่ามันได้ระยะทางใกล้เออ Urgent Delivery ส่วนใหญ่ระยะทางไม่ไกลเลยอะแป๊บเดียว ใช้เวลาประมาณอย่างเก่งก็3 ชั่วโมง รถไม่มีครับ แต่ครั้นี้เสียงอันนี้เบามานิดนึงนะเสียงไอ้ไฟเลี้ยวอะ แทบไม่ได้ยินเลย ส่งน้ำแอปเปิลครับผม FLY นี่มันเป็นสนามบินเปล่าวะใช่ไหม เหมือนจะเป็นสนามบินนะ แต่มันให้ส่งน้ำแอปเปิลเหรอวะ เมื่อกี้มันเหมือนคล้ายๆหอบังคับการบินเลยวะ สูงๆอะเมื่อกี้ ไปพวกเรา มีเวลาเหลืออยู่41นาที อ้าว เดี๋ยวก่อน อุ้ย อันนี้แคบเว้ย ไหวอะวะ ทำไมทางแคบล่ะเพื่อน เดี๋ยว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  โอเค งานที่2ครับ เรียบร้อย ผ่านไป ปรับแสงนิดหน่อยฮะ นี่ไง เมอริตอร์ <coughs> มอริตอร์นี่มันเป็นชื่อนี้เปล่าวะ หรือเป็นชื่อรุ่นวะเนี่ย เป็นรูปแบบคล้ายๆวัวนะ วัวมีเขาแล้วก็มีปีกด้วย แต่ขาเป็นสิงโตหรือเปล่า สัญลักษณ์อะไรวะเนี่ยงงๆนะ <coughs> ไปครับ งานที่2ครับ Check-in Check-out ไง โอ้โห แบบชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเร็วมาก Check-in แล้วก็ Check-out เลย รับแล้วก็ส่งเลยนะ สงสัยจะเป็น urgent ทุกงานหรือเปล่า <laughs> เนี่ย โอ้โหเลยมัน คือเราวิ่งมาน่ะ ใช้ได้ประสบการณ์ในการวิ่งนะ จนถึงส่งอ่ะ ไม่นับการถอยนะ ได้แค่87 แต่ว่าถอยได้90อ่ะ ก็แสดงว่ามันสั้นมากไงเนี่ยระยะทางใกล้มาก แล้วก็ใช้เวลาน้อยมากใช่ไหม เพราะว่าโบนัสเราได้นิดเดียวเองอ่ะแต่ถอยได้เยอะกว่าอีกนะ เนี่ยเป็นสไตล์เนี้ย สไตล์ Check-in Check-out ไงแบบรีบมาก โอเคครับ งานที่2ครับ ผ่านไปด้วยดี